ข่าวสารเนาะเรา ชาวธรรมชาวปฏิบัติ มันก็ต้องสื่อถึงกันเพราะเราโลกปัจจุบันนี้ปฏิบัติกันทางเครื่องสื่อสารจ้ะพอดีญาติธรรมเรา ท่านก็มี อะไร งานมีธรรมะ มีเส้นทางเดินออกจากโลกหรือการฆ่ากิเลสหรือการดับกิเลสหรือการออกจากโลกวัฏทุกข์เนี่ยมันก็ มีธรรมะออกมาเรื่อยๆจ้ะแล้วพอดี ญาติธรรมพวกหนูแล้วแหละ <laughs> ส่งเรื่องของ อะไรอะที่ว่าให้ฟัง อะไรเอ่ยชื่อก็ไม่เป็นไรเนาะโมทนาบุญกับท่านเพราะว่าท่านก็ทำพูดถูกอ่ะอย่างว่าพระ อะไรพระที่ท่านใช้ฉายาว่าไร้นามอ่ะจ้ะ ท่านบอกว่า ให้ฟัง ตั้งใจฟังฟังตั้งใจฟังพร้อมทั้งอธิษฐานจิตด้วย ขออธิษฐานจิตถึงพระพุทธองค์แหละขอให้เราเนี่ยพ้นทุกข์ขอให้เราปฏิบัติได้ขอให้เราภาวนาได้ขอให้เราพ้นทุกข์ได้ขอให้เราเข้าสู่นิพพานได้แล้วให้ตั้งใจฟังฟังของท่านนี่แหละเพราะฟังอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไปเดินจงกรมไม่ต้องมานั่งสมาธิไม่ต้องมาถือศีลภาวนาไม่ต้องไป แต่งเครื่องแบบทำนองนี้อาจารย์ต้องเท่าที่จำได้ที่ส่งมาให้แม่ฟังอ่ะที่ว่า เกือบ2 ชั่วโมงกว่าๆนะแม่ก็ตั้งใจฟังจ้ะ ฟังแล้วแม่ก็ทีนี้แม่ก็จะตอบลูกหลานเท่านั้นเองฝากไว้กับลูกหลานตามภาษาที่ฟังแล้วฟังจริงๆฟังทุกหยดเลยฟังจนหยดสุดท้ายเลยแทบจะไม่เดี๋ยวว่า แล้วก็คือตั้งใจฟังนะก็เลยว่าโอ้ใช่นะก็อนุโมทนากับท่านที่ท่านเมตตามาสอนมนุษย์โลกให้ได้ปฏิบัติให้ได้ภาวนาทางใจทางจิต ให้ภาวนาทางจิตให้ได้วิมุตติหลุดพ้นท่านบอกว่าบรรลุธรรมเลยเข้าสู่นิพพานเลยขอให้ตั้งใจฟังอย่างเดียวฟัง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 ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลยนะทีนี้ แม่ก็เลยพอแม่ฟังแล้ว แม่ก็เลยว่า ตามภาษาเนาะมันก็เข้าใจอ่ะฟังมันต้องเข้าใจสิไม่เข้าใจได้ไง <laughs> ว่าลูกหลานส่งมาก็ต้องเป็นการบ้านนะก็เลยว่าอ๋อถ้าอย่างที่ท่านพูดถ้าให้ฟังฟังฟังเนี่ยมันต้องคนที่ฟังเนี่ยมนุษย์โลกอ่ะปัจจุบันเนี้ย มันจะต้องประเภทบัวเหล่าที่หนึ่งจ้ะ บัวเหล่าที่หนึ่งหมายถึงว่าฟังปั๊บก็คือบรรลุธรรมเลยไม่ต้องไปปฏิบัติ แล้วอันนี้ภาษาในพระไตรปิฎกย่อไว้ เยอะมีจริงๆว่าพอครั้งพุทธกาลฟังพระพุทธเจ้าแล้วก็บรรลุธรรมบรรลุธรรม ถึงได้มีพระไตรปิฎกถึงได้บัญญัติไว้ถึงได้มีตำราบอกไว้ว่า บัวสีเหล่าจ้ะเหล่าที่หนึ่งพร้อมที่จะบาน เมื่อเห็นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยความจริงก็แปลว่าเหล่าที่หนึ่งก็คือ เพราะว่าฟังธรรมจากพระโอษฐ์แล้วก็ตรัสรู้ได้เลยบรรลุธรรมได้เลยใช่ทีนี้ นี่ครั้งพุทธกาลนะคะพระไตรปิฎกยืนยันเพราะท่านเพราะนั้นท่านมาเทศท่านมาบอกให้เราฟังเนี่ยมันก็ถูกของท่านแล้วทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่า คนที่ฟังยุคนี้ไปปัจจุบันนี้ มันจะเป็นบัวเหล่าเท่าไหร่ละบ้านี้ถ้าเป็นเราที่หนึ่งก็โอเคได้เลยได้เลยบรรลุเลยจริงๆอย่างที่ท่านต้องการให้ทุกคนฟังฟังฟังแล้วก็บรรลุน่ะทีนี้ เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราจะเป็นเหล่าหนึ่งหรือเปล่าถ้าสองกับสามนะหมดมันต้องหูไม่ได้ต้องทำงานด้วยฟังแล้วต้องมาทำถ้าที่สี่ไม่ต้องพูดถึงเลยบ้านี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเหล่าบัวเหล่าที่สี่เพราะฉะนั้น แม่ก็เลยอุปมาอุปไมยให้ลูกหลานฝากลูกหลานไว้เอาไปแล้วแต่จะไปพิจารณาว่าถ้าเราไม่ประมาทไงเราไม่ประมาทว่าเราจะเป็นบัวเหล่าไหนอ่ะเราจะว่าเราถ้าเป็นเหล่าที่หนึ่งก็จงฟังแล้วก็บรรลุจริงๆนั่นแหละจ้าทีนี้สมัยนี้ยุคนี้มันจะเหลือเลยบัวเหล่าที่หนึ่งก็สังเกตจากมัน <laughs> มันก็เห็นกันอยู่มีแต่เรื่องวุ่นวาย ทีนี้ แล้วก็ธรรมะก็เหมือนกัน เขาแม่จะอุปมาอุปไมยว่า มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่ว่า ถ้าเรา เข้า ฟังอย่างเดียวอ่ะ แล้วเราไม่เอากลับมาทำ แล้วเราจะ บรรลุธรรมน่ะ มันก็เสี่ยงไปหน่อยเสี่ยงไปเลยทีเดียวละเสี่ยงว่าอายุเราก็สั้น เราไม่รู้เราจะตายวันตายคืนอายุเรา รู้แต่วันเกิดไม่รู้วันตายเพราะนั้น ก็ฟังท่านแต่เอามาทำแบบนี้ไม่ใช่ฟัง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 อย่างเดียวแล้วให้บรรลุควรจะฟังท่านแล้วเอามาทำยังไงก็ต้องทำไม่ทำไม่มีทางเลยที่จะเป็นที่จะบรรลุธรรมเพราะว่าอะไรยุคนี้สมัยนี้ จิตแต่ละดวง มันหนาไปด้วยอวิชชาเพราะว่ามันเป็นธรรมชาตินะจิตแต่ละดวงมันเกิดจากธรรมชาตินะคือว่าที่จริงแล้วท่านพูดแต่จิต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 แต่ที่จริงแล้วต้องพูดใจเพราะว่าจิตกับใจนี่แหละอันเดียวกันดังนั้นจิตกับใจนี่แหละที่มันเป็นตัวที่จะ เข้าใจฟังเข้าใจ ฟังธรรมแล้วเข้าใจนะเพราะถ้าใจไม่เข้าใจจิตก็ไม่ว่าง จิตก็ไม่วางจ้ะเพราะนั้นฟังฟังฟังให้เข้าใจเข้าใจแล้ว ระวางได้ด้วยแล้วก็วางอุปทานด้วยเพราะนี้ ถ้าไม่เข้าใจประโยชน์ไม่มีประโยชน์เลยจ้ะท่านถึงบอกให้ฟังฟังก็แปลว่าฟังให้เข้าใจนั่นเองถ้าไม่เข้าใจก็ ไม่ไหลไปหาจิตจิตก็ไม่ว่างอยู่ดีจ้ะถ้าไม่เข้าใจจิตก็ยัง จิตก็ไม่สะอาดอยู่ดีจิตก็ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นจิตใจเข้าใจเมื่อไหร่จิตก็จะว่างใจเข้าใจเมื่อไหร่จิตก็จะว่างใจเข้าใจเมื่อไหร่จิตก็จะสะอาดจิตก็สะอาดใจต้องเข้าใจทีนี้เราจะเข้าใจได้ไงเราไม่ใช่เหล่าที่หนึ่งเราไม่ไว้ใจอ่ะ งั้นเอาคำสอนท่าน มาเดินปัญญา มาพิจารณา มาทำวิปัสสนาดึงสติกับปัญญามาช่วย มาช่วยจิตช่วยใจ เอาหลักที่ท่านแนะนำเอาคำสอนท่านมาดำเนิน ที่พระไร้นามท่านสอนเมตตาสอนมานะจ๊ะเอามาดำเนินท่านแต่ยังไงก็เราก็ต้องเอาศีลมากำกับเป็นรั้วนะยังไงก็ต้องเอาศีลมาเป็นรั้วเพราะงั้นเดี๋ยว มันก็จะไหลกิเลสมารมันก็จะ ทะลุรั้วเข้ามามั่งมันออกไปจากรั้วเรามั่งมันศีลมันต้องมีไม่มีศีลไม่ได้ เพราะว่ามัน ถ้าศีลเข้ามามันก็จะทำให้ช้าอีกเพราะว่ามีความผิดแน่ พวกเราอย่าประมาทเลยเอาศีลมารักษาด้วย เอาสมาธิมาให้จิต มันได้ พักผ่อนด้วยนะให้จิตมันได้รู้ความจริง มันวิ่งเต้นตลอดเวลา แล้วมันก็ ตื่นอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็ปรุงตลอดเวลานอกจากมันหลับนี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสมาธิมาทำอยู่ดีจ้ะแล้วก็เอาศีลมาปกมาเป็นรั้วอยู่ดีแล้วก็เอาหลักวิปัสสนาเอาปัญญาเอาสติเอาปัญญามาชี้แจงแสดงเหตุอยู่ดี ว่าพวกเรานี้ยังไงเสีย ไม่มีใครอย่างที่ท่านเทศแหละว่าพวกเราไม่ใช่คนท่านก็บอกเองว่าพวกเราไม่ใช่คนพวกเราคือไม่ใช่คนเลยไม่มีใครเป็นคนเลยท่านก็พูดถูกเห็นไหมคะพวกเราไม่ใช่คนมันธาตุอะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอะจิตนี่แหละท่านไม่แต่จิตนี่แหละที่มันจะพาเป็นบรรลุนี่ทีนี้จิตมันมาจากไหนล่ะทีนี้ จิตมันเป็นธรรมชาตินะมันมาก่อนเนื้อเกิดจากธรรมชาติมันเป็นหน่อเนื้อเชื้อสายของธรรมชาตินะทีนี้ทั้งจิตทั้งใจมันเป็นเนื้อเดียวกันมันเป็นอวัยวะเดียวกันมันเชื่อมกันอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา ไม่เอาสติปัญญา ที่พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนก็ทรงตรัสรู้ด้วยพระมหาสติพระมหาปัญญาดังนั้นเราต้องเอาสติปัญญามาชี้แจงแสดงเหตุอยู่ดี ว่า ตัวเราไม่ใช่เราอย่างที่ท่านบอกนะตัวเราเป็นธาตุนะส่วนจิตก็มันก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่มันยังมีเชื้อของการเกิดอยู่มันยังเป็นก่อเกิดกำเนิดมาจากธรรมชาติอยู่เพราะนั้นจิตก็ต้องชำระมันโดยชำระมันโดยตรงก็ไม่ได้ต้องไปชี้แจงแสดงเหตุใจนู่นใจเข้าใจเมื่อไหร่มันก็จะไหลมาหาจิตใจเข้าใจเมื่อไหร่ก็ไหลมาหาจิตท่านถึงบอกว่าคลิปนี้ท่านเขียนว่าพาจิตว่างถ้าแม่จำไม่ผิดนะคะนี่พาจิตให้ว่างเพราะนั้นถ้าใจไม่เข้าใจจิตไม่ว่างเด็ดขาดเพราะใจไม่วางจิตจะว่างได้ยังไง จ้ะใจวางเมื่อไหร่จิตจะว่างใจวางเมื่อไหร่จิตจะว่างพอจิตว่างมันก็ไม่มีธรรมชาติแล้วคือถ้าแปลอีกทีแปลภาษาภาคปฏิบัติ ใจวางเมื่อไหร่จิตก็ถูกซักฟอกใจวางเมื่อไหร่ก็จิตก็ ถูกซักฟอกนะ ใจวางเมื่อไหร่ใจไม่มีอุปทานจิตก็ถูกซักฟอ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 กอะไรซักฟอกธรรมชาติเพราะจิตมันมาจากธรรมชาติหรือธรรมชาติล้างธรรมชาติกำจัดธรรมชาติกำกับจิตกับใจ ซักฟอกจิตใจชำระจิตชำระใจ ด้วยสติกับปัญญาแน่ ต้องทำพวกเราทำพวกเราอย่าฟังก็ดีแล้วแต่ว่าอย่าฟังอย่างเดียว มันไว้ใจไม่ได้เพราะว่าถ้ามันไม่เก่งจริงมันไม่ครอบสามแดนโลกธาตุหรอกกิเลสนะ สามแดนโลกธาตุเนี่ยมันเป็นของมันหมดเลยอ่ะอวิชชา จิตกับใจเนี่ยมันเป็นเจ้าของอ่ะมันเป็นลูกของธรรมชาตินะมันเป็นหน่อเนื้อเชื้อสายของธรรมชาตินะสามแดนโลกธาตุมันเป็นเจ้าของหมดเลยแล้วอยู่ๆเราจะมีพลังฟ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 ังแล้วไปดับมันได้ยังไงฟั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 งแล้วดับมันได้ไงไม่มีกำลังดับหรอกดับไม่ไหวหรอกเพราะมันกว้างใหญ่ไพศาล เราถึงต้องฟังทำสอนซักไปฟังสอนซักไปฟังสอนซักไปใจก็วางไปวางไปใจเข้าใจไปเข้าใจไปจิตก็ว่างไปว่างไปว่างไปมันต้องเอาเป็นอะไรอ่ะเป็นหลักๆหรือว่าเอา เป็นขั้นตอนขั้นตอนหรือเอากิเลสมันทีละขบวนขบวนหรือตีด่านของมันทีละด่านละด่านหรือทำร้ายบริวารของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะบริวารมันเยอะจัดบริวารของมันสามแดนโลกธาตุมีแต่บริวารของมันลูกหลานเอ้ย บริวารของมันทั้งนั้นบริวารของกิเลสทั้งนั้นบริวารของจิตของใจทั้งนั้นเราจะอยู่ฟังฟังฟังแล้วมันจะฆ่าบริวารมันได้ยังไง แค่บริวารมันก็ฆ่าไม่ได้แล้วต้องทำเพราะนั้น บริวารนี้หมายความว่านะ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่เราไปไงก็บริวารมาแล้วฮะทุกอย่างเกิดดับเกิดดับก็บริวารมาแล้วทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็บริวารมันแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปก็บริวารมันแล้วทุกอย่างเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่ใช่คนก็เป็นบริวารมันแล้วโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนก็บริวารมันแล้วหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นรสก็บริวารมันแล้วหลงตัวหลงตนหลงกินหลงอยู่หลงพี่หลงน้องหลงสมบัติพัสถานหลงสมเงินหลงทองหลงโลกใบนี้ก็บริวารมันทั้งนั้นน่ะแล้วอยู่ๆฟังอย่างเดียวบริวารมันจะตายไหมเนี่ย ไม่มีทางเพราะนั้นเราอย่าว่าเราต้องนอกจากเป็นบัวเราที่หนึ่งจ้ะผลบริวารมันนี่ที่พูดยังไม่หมดนะบริวารมันนะยังมีอีกเล็กๆน้อยจิ๊บจิ๊บจับจับโอ้ยบริวารมันเยอะจัดแล้วอยู่ๆฟังอย่างเดียวบริวารมันจะตายไหมเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าแต่เราทำอย่างนี้เราฆ่าบริวารมันมาท่านถึงบอกว่าฆ่าโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะตนฆ่ากิเลสฆ่าตัณหาฆ่ากามฆ่ารสแห่งกามโอ้ฆ่าฆ่าฆ่าน่ะบริวารทั้งนั้น ถ้าไม่ทำร้ายบริวารมันจะฟัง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 มันไม่ได้ทำร้ายบริวารนี่นั่นนะมันใจดีเกินไปมันหวานเกินไปมันนิ่มนวลเกินไปกิเลสมันก็สบายอะสิแม่ก็เลยเป็นห่วงลูกหลานโว้ยอย่าว่างั้นนี้นะโว้ย <laughs> ก็เหมือนว่าส่งคลิปมาให้ฟังนี่หว่าฟังแล้วก็สาธุสาธุเชื่อท่านได้เลยทำตามท่านได้เลยไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้เลยแต่เราต้องเป็นบัวเราที่หนึ่งนะ เอวังแค่นี้ดีกว่าว่าสาธุนะลูกนะ
กราบสาธุค่ะคุณแม่